สวัสดีวัน teacher วันครู ขอให้คุณครูแข็งแรงได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หน้าเด้งไม่มีริ้วรอย เงินทองเต็มธนาคาร มีบ้านมีรถคันใหญ่ หนี้สินที่กู้มามากมาย ขอให้ใช้หนี้หมดเร็ว ชื่นชมและเคารพครู เชิดชูอยู่ในหัวใจ รักครูไม่มีวันเสื่อมคลาย สุขใจและกายทุกวัน เมื่อครูร่ำรวยเงินทอง ลูกศิษย์ขอยืมเงินแน่เด้อ ขอให้คุณครูทุกท่านทุกคนทั่วประเทศไทยมีความสุขมากๆ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง รักคุณครูนะครับ